สวัสดีนะครับ มาถึงตรงนี้นะฮะ นี่คือจุดที่เราจะเข้าซื้อพอดีเลยนะครับ เราเห็นตรงนี้ปุ๊บนะฮะ ก็เลยซัดเลยนะฮะ ขอเปลี่ยนนะครับ เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ โอเค เราจะเข้าซื้อที่นี่นะครับ โป้งนะฮะ เรียบร้อยแล้วรอมันเด้งนะครับ เดี๋ยวลองดูผลเป็นยังไงมั่งนะฮะ นี่ครับ ราคาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่เป๊ะพอดีนะฮะ แต่เราจะทิ้งไว้ยาวนิดนึง อ่าเดี๋ยวกลับมาดูนะฮะ ตอนนี้ตอนสี่โมงนะฮะ เขาลงมาสักพัก อ่ามาดูนะครับ โอ้โห อันนี้ลงแล้ว ลงลืมเลยนะฮะ โอเคนะ ชนตรงนี้ปุ๊บ ต้องเด้งนะครับ เพราะนี่คือแนวต้าน แนวรับสำคัญนะ อันนี้เรียกแนวรับนะฮะ แต่มันต้องเด้งนะ แต่ต้องรอสักพักนะ อันนี้คือห้านาทีแรกขนาดนี้นะ ทะลุแน่นะครับ อันนี้คือน่าจะทะลุแน่ๆครับ น่าจะลากลงแล้วนะครับ ป๊าบ แต่เราเล่นระยะยาวนะฮะ เราก็ปล่อยนะครับ โอเค เราก็ลองดูกันนะฮะ ไปเจออีกที่หนึ่งคือชั้นล่างนี่ฮะ เดี๋ยวก็เด้งอีกรอบนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องเด้งนะ เด้งมาถึงแถวๆนี้ นะครับ รออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ รอร้องเพลง อ่า นี่นะครับ ได้ราคาที่เราหวังครับ ใส่เข้าไปปึ้ง ร่วงป้าบขึ้นมานะครับ เราเห็นแท่งแหลมๆตรงนี้ก็สบายใจได้นะฮะ น่าจะดีดกลับมาอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะ เราคาดว่ามันจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วมันขึ้นไปมันก็จะเจอแนวต้านตรงนี้นะฮะ ประมาณแถวๆเนี้ย หนึ่งสามหกสองห้านะฮะ อยู่แถวๆนี้ครับ นี่คือเลขที่เขาต้องขึ้นไปให้ชนก่อนนะฮะ แล้วเขาจะลงเขาค่อยมาลงต่อ ก็คือเป็นที่ประมาณแถวๆเรานี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจใหม่ว่าเราจะเอายังไง นะครับ แต่ตอนนี้ลงมาทั้งวันนะฮะ ซึ่งเชื่อว่า ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสี่นะฮะ ก็คงจะใกล้ๆเนี่ยต้องมีคนดีดออกนะครับ อันนี้ความเชื่อเรา เพราะว่าเดี๋ยวมันอีกสักพักตอนสองทุ่มนะครับ มันก็จะเข้าตลาดของสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาได้กำไรมาต่อวันละ เขาก็ต้องเริ่มแบบ ปิดตลาดทิ้งบ้างนะครับ เราก็เลยเชื่อว่า เราไม่ได้เข้าตรงนี้ เราไม่ได้เข้าตรงนี้ เราไม่ได้เข้าตรงนี้นะฮะ เรามาเข้าตรงเนี่ย เรา เรามาเข้าตรงนี้นะ ก็น่าจะยังปลอดภัยอยู่ แล้วก็เข้าไม่ได้เกินอะไรพอร์ตมาก ก็เชื่อว่าน่าจะ ขึ้นมาได้แถวๆนี้นะครับ โอเคนะ แล้วเราก็อาจจะปิด เสียวๆนิดนึงนะฮะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นโอกาสขาดทุนก็ไม่น่าจะมีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ขาดทุนอยู่ โอเคนะครับ ตรงนี้ เว็บ ขาดทุนห้าเหรียญ หกเหรียญ อยู่แถวนี้นะครับ ก็ใจเย็นๆนะฮะ เล่นแบบนี้ก็ไม่เสี่ยงนะฮะ โอเค แต่ก็ไม่รวยนะครับ แต่ก็เล่นให้ดูว่าเวลาเล่นจริงๆต้อง ถ้าจะอยู่ในตลาดนานๆต้องใจเย็นๆนะฮะ หายใจไว้ หายใจไว้ โอเค เมื่อกี้ลงมาปั๊บ โอ้โห ลงมาเยอะเลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็น volume นะครับ อันนี้ volume ของจริงละ แสดงว่าดีดลงมาปั๊บ แหลมๆเนี้ย อ่า ส่วนใหญ่จะดีดกลับนะครับ นะครับ เราก็รอไปก่อนนะ อยู่แถวๆนี้ ขึ้นไปก็จะโดนกดนะฮะ เอากดเลยครับ โอ้โห จุกเลยครับ โดนกดขนาดนี้ จุกเลยฮะ เออ อ่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมารอดูกันนะครับ อ่า ก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้มีข่าวนะครับ โอ้โห ไม่ได้ดูเลยครับ ดูตรงนี้ โอ้โห ได้กำไรยี่สิบสอง ปิดเลยนะครับ โอเค นะครับ มาดูนะครับ กำไรไปอีก วันนี้รวมกันนะฮะ เอาของวันนี้วันเดียวนะครับ โอเค today เห็นไหม โอเค สามสิบสอง เหรียญนะครับ อ่ะ จบ อ่ะ มานะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกานะฮะ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะฮะ ทองเนี่ยบินขึ้นมาลักษณะนี้ละ มาดูที่เราปิดไปนะฮะ เราได้กำไรมา สิบเก้า เหรียญนะฮะ ตอน sell นะครับ โอเค เรามาดูกันนะฮะ ใน today นะครับ ก็ประมาณ สามสิบ เหรียญ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ตอนนี้ขอดู เอช สี่ นะฮะ เอช สี่ เนี่ยก็ลักษณะนี้นะครับ เด้งปังปังปังเด้งตรงนี้ลงนะฮะ แล้วก็จะดีดขึ้น รูปแบบนี้เนี่ย ถ้ามันกลืนกินหมดนะฮะ ก็คือหมุนลักษณะนี้หมดเนี่ย มันหมุนลักษณะนี้มันควรจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังบายอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าคนเล่นตาม Bollinger Band นะฮะ ก็คือทำเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมาพักตรงเส้นนี้ แล้วก็กดลงนิดนึงนะครับ เนี่ยแถวๆนี้จะโดนเส้นพักนะฮะ ก็คือ สามหกสามเจ็ด แต่เราก็ตีว่า สี่สิบนะครับ ก็ขึ้นมา สี่สิบ ก็อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยแถวๆเส้นนี้แหละ เส้นสีขาวที่เราตี เดี๋ยวมันก็ต้องเด้งลงนะ เห็นไหม โดนชนปั๊บ มีคนเนี่ย ก็เรียกว่าใช้ indicator นะฮะ มันก็จะเด้งแถวๆนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแอบ sell ได้นิดหน่อยนะฮะ นี่กราฟ เอช สี่ นะครับ เราก็มาดูกราฟ เอช หนึ่ง นะฮะ เนี่ยเห็นไหม แต่มันโดดมาเนี่ยมันโดดนิดเดียวนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ตึงนิดนึงนะฮะ indicator เนี่ยอยู่ดีมันตกเราก็งง แต่มันมี indicator อยู่ แต่เราต้องเข้าที่ราคาเป๊ะ เพราะมันก็จะเสี่ยงมาก ให้เราเข้าตรงนี้ดีกว่านะครับ ให้เราเข้าตรงนี้ดีกว่านะ สี่สิบ หรือเลยให้มันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งราคานะฮะ กดแป๊บ โอเคนะฮะ เราก็ตั้งนะ เอานี้ออกก่อน เวฟเล่นสั้นนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค สี่สิบ นะครับ แล้วเราก็ตั้งราคาใช้ ศูนย์จุดสอง นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สอง กด paste เลยนะครับ เราก็ได้ราคาสีแดงที่เราตั้ง เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นะฮะ เราก็กดบอกเราจะ take ที พี นะครับ แล้วเราก็ลากมานะ ที พี เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่โดน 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ปิดก่อน ปิดก่อน นะครับ เราก็กดตัวนี้นะฮะ เรากดตัว ที พี ให้มันเป็นสีเขียวๆ แดงขึ้นมาปั๊บ แล้วเราก็กด modify ปังนะครับ โอเคนะ นี่ก็คือเส้น ที พี ของเรา โอเคไหม เราก็ตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็กินกำไรประมาณ สามร้อย นะฮะ สามร้อย นะฮะ โอเคนะ อ่า แค่นั้นแหละ เสร็จนะครับ ก็รออย่างเดียวครับ ค่อยๆเก็บกำไรไปนะครับ คำถามคือ เอาแล้วทำไมเราไม่เข้าปุ้งปังปุ้งปัง เข้าแล้วหลอกแล้วถือนะ เพราะเราไม่รู้กราฟมันจะไปทางไหน นะครับ เราก็เก็บกำไรสั้นๆเอาไว้ โอเคนะ เสร็จแล้วตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเล็กน้อยนะครับ นะครับ โอเค กราฟเนี้ยน่าจะวิ่งไปถึงนี่นะ หมุนเนี่ยชนปั๊บน่าจะวิ่งมาถึงด้านบนคือชุดนี้ แล้วมันก็จะสวิงอยู่ชุดนี้สักระยะหนึ่งนะ เพราะตรงเนี้ย เขาจะ sideway ละ คือมันขึ้นมาเยอะจนไม่รู้จะขึ้นยังไงนะครับ เนี่ยมันขึ้นมาเยอะจนไม่รู้จะขึ้นยังไง ทันนะครับ มันต้องรอแป๊บหนึ่งฮะ รอสะสมรอเรียกเพื่อนก่อนนะครับ เนี่ยมันยังอยากขึ้นอยู่นะฮะ เพราะด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่ ทันนะครับ อ่า ตอนนี้เห็นไหม เวลาเราเจอกราฟนะ โทษที โอเคนะครับ เวลาเราเจอกราฟเนี่ยที่มันตกลงมานะ หมุนฟืดสีแดงแล้วเนี่ย ยาวๆหางยาวๆตีกลับเนี่ย มันก็ลอง test ไปอีกรอบนึงยังกลับอยู่เนี่ย ตอนนี้เขาก็อยากจะขึ้น ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ เนี่ยราคา target น่าจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้จริงๆ buy ได้เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ปล่อยมา มาปล่อยแถวๆนี้ นะครับ ถ้าจะ buy นะ เนี่ยชุดนี้เมื่อกี้เขาเฉียดชนปั๊บเด้งลง เดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นไปชนตรงนี้ แล้วก็ทะลุนะครับ ทะลุเสร็จเดี๋ยวก็ลง นะครับ เป็นนิสัยนะครับ ถ้าเราผิดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ทุกคนส่วนใหญ่ก็เดาทั้งนั้นฮะ แต่ถ้าผิดนะครับ ก็ไปหาไม้แก้ด้านบนก็ทำนะ หรือไม่ก็ cut loss เอา โอเคไหม อันนี้เห็นไหมอยากจะขึ้นตึงตึงตึงนะครับ เราก็รอ แล้วก็ดูว่าราคาเราได้เท่าไหร่ โอเคนะ ค่อยๆไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ จบข่าว เดี๋ยวไว้มาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ก็อาจจะพอละ ไม่ได้เข้าละ นะครับ ค่อยๆเล่นไปนะฮะ ไม่ต้องมีอะไรมาก ใจเย็นๆนี่ก็จะนอนแล้วแหละนะครับ